ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้เด็กแว้น จงระวัง
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ลองเอามาเปรียบมวยกันนะ ลองดูว่า เดี๋ยวชิงไฟแดงตรงนี้เนาะ ได้ไหมไปเดี๋ยวผมจะสอนวิธีออกตัวนะครับ
โบนันซ่า39 บอกเลยที่นี่เขาเด็ดจริง ๆ เลยนะครับ มั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้ 100%เลยนะครับ สนใจนะฮะ add ไลน์ไปนะครับที่ @bon39 นะครับ ย้ำนะฮะ bon39 นะครับ และบอกมาจาก 2T MotoBike นะครับ รับโบนัสพิเศษกันไปเลยนะครับ 20%ทันทีเลยนะครับ อย่าลืมนะ add ไปนะครับที่ @bon39 อย่าลืมมีข้างหน้าด้วยนะครับ
เคลียร์กับทางพี่ๆตำรวจเขาเรียบร้อยแล้ว ผมก็นั่นแหละ ก็ได้ทำการมาจะมาสัมภาษณ์ ก็เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องลาอะไรพวกนี้แหละ ผมก็อยู่กับเจ้า CBR 300 ซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ เด็กแว้น จงระวัง
เขาจ้องจะเล่นคุณ
แล้วก็จงกลัวไว้นะครับว่า CBR 300 สีน้ำตาลกับวัยรุ่นหมวกทองเป็นของคู่กัน ซึ่งบอกเลยว่า ถ้าใครทำผิดกฎหมายหรือแต่งซิ่งแต่งแว้นก็ ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ แรงนะคันนี้แรงนะ ขออนุญาตรีวิว อย่างเป็นทางการ นี่บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผม จะมาถ่ายทำไปตรงนี้ ถ่ายทำรถมาเยอะมาก แต่ไม่เคยถ่ายคันนี้เลย คันนี้ก็ไม่ใช่ตรงสายผม เป็นตัว4เป็นตัว300 4จังหวะมันก็ไม่ใช่ตรงสาย แต่ว่าคันนี้มีความพิเศษเว้ย นี่แหละจากสน.ลุมพินี ขอบคุณนะฮะขอบคุณสถานที่แล้วก็ขอบคุณทางเจ้าหน้าที่สน.ลุมพินีนะที่แบบว่าเอื้อเฟื้อเมื่อกี้แบบเจอกันโดยบังเอิญใช่ไหมเจอกันโดยบังเอิญเรียบร้อย
ต้องสงสัยบ้าง
เราต้องสงสัยด้วยเหรออันนี้คือตั้งใจมาตรวจเลยใช่ไหม
ใช่ตัวแล้วแต่
เอาแล้วคันอื่นเยอะแยะไม่ตรวจอ่ะ
มันคันนี้มันเหมือนสภาพรถแข่งอะพี่
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวคุยกันก่อนพี่
ฮะ
เดี๋ยวคุยกันก่อน
นึกว่าจะโดนจับซะแล้วโอ้โห หมายถึงว่า EP ก่อนหน้านี้นะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กันด้วย
ถ้าจะพูดถึง CBR 300 รถสายตรวจรุ่นนี้นะครับ ผมต้องขอเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ เพื่อหลายๆคนจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะฮะ สำหรับรถ CBR 300 สายตรวจนะครับ เริ่มใช้ตั้งแต่ปี 2557 ที่ผ่านมานี้นะครับ โดยการนำรุ่นนี้นะครับมาทดแทนรุ่นเก่านะครับ เช่น Tiger 200 นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ ที่จะเอารถรุ่นใหม่มาแทนรถรุ่นเก่านะครับ ซึ่งสมัยยุค 90 นะครับ หลายๆ คนก็น่าจะเห็น KR Victor หรือแม้กระทั่ง Serpico นะครับ เป็นรถสายตรวจกันมาแล้วนะครับถ้าให้ผมเดานะฮะ เรา CBR 300 นะครับ มันคือรถ 4 จังหวะ 1 ลูกสูบนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 286 cc นะครับ ระบบหัวฉีด PGM FI นะครับ ช่วยในการประหยัดน้ำมันนะฮะ และบอกเลยว่าคันนี้นะครับ สามารถทำ top speed ได้ที่ 174 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ ให้พละกำลังอยู่ที่ 31 แรงม้านะครับ ที่ 8,500 รอบต่อนาทีนะครับ ซึ่งว่าเพียงพอแล้วนะครับ ต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ และผมเชื่อว่านะครับหลายๆ คนเห็นว่ามันแรงประมาณนี้นะครับ ชักจะเริ่มหวั่นใจแล้วใช่ไหมล่ะฮะ และนี่แหละครับก็คือประวัติคร่าวๆของเจ้า CBR 300 รถสายตรวจในยุคปัจจุบันครับ
มาต่อพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยจะไปทางการนะฮะผมขอติดไมค์ให้หน่อย
ครับผม เออ
ก่อนอื่นเลยผมมาที่นี่แล้วมาเช็คตรวจตาต้อนรับนี่ คันนี้นี่ใช้ประจำไหมเนี่ย
ใช้ประจำครับใช้ประจำ
ใช้ประจำเลย
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างแล้วเปลืองน้ำมันกินน้ำมันดีไหมหรือว่าไง
ก็ ประหยัดน้ำมันดีครับฮอนด้าประหยัดน้ำมัน
ผมถามหน่อยแล้วคันนี้นี่คือแบบใช้ถ้าพูดสายตรวจเขาต้องรุ่นนี้อย่างเดียวเหรอ
ครับ ใช่ครับต้อง CBR 300
สมัยก่อนที่ผมเห็นจะมี KR นะ
ครับ
KR Victor ใช่ไหม
วิกเตอร์ครับ อันนั้นจะเป็นรุ่นพ่อพ่อผมแล้ว
เอารุ่นพ่อเหรอ
ครับครับรุ่นพ่อพ่อแล้ว
โอ้
เออครับ
ตาม generation ไป
ตาม generation เลย
แล้วหลังจาก Victor ก็เป็น Tiger
ใช่ครับไทเกอร์
นี่คือที่มา
200
นี่คือที่มา
เออครับ
เอ้ยแล้วนี่มีชื่อเสียงในนามว่าไงครับเนี่ย
ผม ก็
ครับ
ในนามโชคชัยครับ
อ๋อ
โชคชัยน้อยแอลสว่านนะในนามที่
ไป
ทุกคนรู้จักกันนะครับ ในนามหมอลำน้อยโชคชัยนะครับ
โอ
เออ้ ก็
หมอลำน้อยโชคชัยเลย
ใช่ครับก็พอนั้นอยู่ครับ
ฝากได้นะ
แต่ก็
ฝากผลงานได้ โอ้โห
แล้วก็งูงูปลาปลาไปครับเฮฮาปาร์ตี้ไปเออ
อ๋อแต่ใจรักในสายนี้ด้วยเป็นอยากเป็นตำรวจ
ใจยักษ์ไงสัตว์ ครับ
แล้วอยากเป็นตำรวจนี่จริงจังไหม
อืม
จริงจังเลย
อืม
ก็ต้องจริงจังนะธรรมดามาขนาดนี้ถือว่า
อืม
โอ้ยมีเกียรติอยู่แล้วเป็นตำรวจแล้วก็นั่นแหละเป็นผู้รักษากฎหมายที่แบบคอยช่วยเหลือแล้วก็แต่บางคนหลายๆคนเขากลัวกันไงผมก็ไม่รู้เขาเห็นรถคันนี้ปั๊บเขาใจสั่นเลย
ครับ ครับ อ๋อครับ
เขาแบบจะโยนเข้าปากเดียวเลยอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะ
ครับ เออก็ ไม่รู้ครับก็ถ้าคนไม่มีความผิดก็คงไม่นั่นหรอกครับแต่ถ้ามีความผิดก็คงจะกลัวครับ
อ๋อ
เออ เออ
ถ้ามีความผิดก็จะกลัวกัน
ใช่คือกลัวกันแต่ว่าไม่มีความผิดก็นั่นก็ตรวจตาไปตามหน้าที่ครับ
ครับ
ความเรียบร้อย
ใน
ครับ
ระบบหรือว่ากฎเกณฑ์การแต่งกายของตำรวจทำไมต้องหมวกทองผมอยากรู้
ทำไมต้องหมวกทองอ่ะ
ใช่หมวกทองที่ใส่อยู่เนี่ยทำไมเขามีสัญลักษณ์บอกไหม
ครับ
อ๋อตามสายงาน
ครับ
ถ้าเป็นในแง่ของสายตรวจก็จะเป็นหมวกทอง
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่จรหมวกขาว
นี่คือแยกนะนี่เป็นความรู้นะ
เออ ครับ
ก็ถือว่าเป็นความรู้ให้ท่านผู้ชมไป
ใช่ครับ
อย่างคันนี้ก็ขี่ก็น่าจะสนุกนะถ้าใครเคยขี่
อืม ครับ
ลองเอามาเปรียบมวยกันนะลองดูว่า เดี๋ยวชิงไฟแดงตรงนี้เนาะ
ฮะ <laughs>
ได้ไหม
ผมคงไม่ครับ <laughs> ก็ขี่ไปตามความเรียบร้อยครับ
<laughs> ไม่ได้อุ้ยเดี๋ยวก็โดนอีกหาเรื่องอย่าดราม่านะนี่คือคุยกันเล่นๆเราอุ้ยอยู่กับเจ้าหน้าที่ขนาดนี้ร้าย
ไม่จะแว้นจะอะไรก็ไม่ได้ขี่ ครับ ขี่ ครับ เออ
แต่ก็เห็นยูทูบเบอร์หลายคนแหละว่าล่อเหลือเกินใช่ไหมที่ออกข่าวอะล่อเหลือเกินล่อตำรวจมากเลยก็โดนหมายเรียกไปแล้วนั่นวันว่างๆกันแหละอะไรก็ไม่รู้
เออ ครับเออ เออ ครับ
แล้วที่นี่ก็รู้สึกว่าเจอเหตุการณ์ล่าสุดก็หมาหายด้วยข่าวดังเลย
อ๋อครับครับครับนี่พี่สายตรวจชุดอีกชุดหนึ่งครับเป็นคนเจอ
ครับ
แล้วก็ ลงเพจไปก็มี มีประชาชน ติดต่อเข้ามาเยอะเลยครับว่าอยากเลี้ยงอยากเอาไป
อ๋อ
ดูแลต่อแต่เขามีเจ้าของครับหมาตัวนี้เขามีเจ้าของเป็นชาวต่างชาติเขา
แล้วน่ารักไหมน่ารักเลยเนาะ
เออ ก็เป็นชาวต่างชาติผู้ชายครับผู้ชาย
หมายถึงว่าหมา
อ๋อหมาก็น่ารักครับก็น่ารักอ่า
โอ้ยนี่ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เออ
สงสัยเขาใจคิดด้านนั้นแหละตามนั่นแหละ
เออ หมาก็น่ารักครับ
โอ้ยวันนี้ผมก็รบกวนเวลาเท่านี้แล้วกันเพราะ
ครับ
อยากจะให้ดูแล้วเดี๋ยวการเปรียบมวยก็ไม่น่ามีอะไรนะ อยากลองคล่อมไหมผมเชิญเรียนเชิญใครอยากจะลองคล่อมได้
เออ เออโอ้
แบบเผื่อจะเอาไปรถสายตรวจดู ลองได้พี่ลองได้อ่ะลองเลย
โอ้โห คงสู้ค่าน้ำมันไม่ไหวแล้วพี่
ไม่หมายถึงว่าลองดูได้ว่า
ตัวนี้ อืม
ลักษณะเป็นไงดูรถรุ่นนี้ดูพิเศษไหมลองคิดว่าไงบ้าง
เออโอ้ สมัย ต้องตอนมาใหม่ๆน่าจะสมัยพ่อผมเป็นบ่าวแวงใหม่ๆมั้ง
เอ้ยเอาไปจีบสาวใช่ไหม
เออผมว่านะ เออน่าจะรุ่นเนี้ย
เอ้ย
ถ้าใครมีขี่คงมีตังค์อ่ะผมว่า
แล้วหล่อด้วยไหมยุคนั้นอ่ะ
หล่อเลยผมว่าแต่แค่ NSR 150ก็หล่อแล้วอะพี่แล้วมาเจอตัวนี้อะผมว่า
ก็หล่อแล้ว ครับ
คงหล่ออ่ะผมว่า
ลองข้อผมดูหน่อยหล่อไหมเดี๋ยวขอดู
เออ
สายตรวจลูมินีข้อมให้ผมดูหน่อยเฮ้ย เข้ากันเลยเนี่ย
อืม เข้าเลย
ใช้ได้ปะ เฮ้ย
อืม
มาเดี๋ยวผมจะสอนวิธีออกตัวนะครับไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นอุ้ย
ทรงมัน เออ ทรงมันได้พี่อืม
ทรงได้นะพี่นะ
อืม
มันดูแบบเป็นรถแข่งเนาะ
อืมโอ้แต่ว่าระบบโช้คอะไรมันอ่อนดีนะ
ใช่ครับ
นิ่ม
โช้คมันจะแบบ feel อันนี้ไป
อืมนิ่มดี
ลองดูได้ครับลองเชิญเลยฮะ
อืม
ลองถ้าอยากลองคล่อมลองสัมผัสได้เลยเต็มที่
นิ่มดี อืม
หรือว่าจะลองขี่ อุ้ยแต่ก็ตามนั่นแหละก็ฝากกันด้วยแล้วกันว่าสำหรับ
อืม ครับ
CBR 300 ลุมพินีคันนี้ก็เจอประจำ
ใช่
นึกว่าจะโดนจับซะแล้วนะฮะ ตามนั้นแล้วกันก็ฝากกันด้วยเดี๋ยว ปล่อยให้เขาทำปฏิบัติหน้าที่ต่อดีกว่าดีไหมจะได้แบบไม่เป็นการรบกวนเวลาวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆขอบคุณมากๆจริงๆก็นั่นแหละ
ครับผมครับ ครับ
ยินดีเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวได้มาเจอกันอีกเนาะ
ครับผมครับ
ถ้านอกเวลางานอาจจะสนุกกว่านี้จริงไหมโอเคฮะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
โคตรเร้าใจเลยว่ะ